สวัสดีครับผม ตอนนี้นะผมก็เริ่มเบื่อที่จะตกปลาแบบเบ็ดฝรั่งแล้วนะ วันนี้ครับผมผมก็จะมาตกปลาแบบไทยๆนะ แบบโบราณโบราณแล้วผม
โบราณ โบราณโบราณ
โบราณโบราณแล้วเดี๋ยวใช้
ยังไง
ขวดฮะ ขวดพลาสติกเนี่ยครับผม ผูกด้วย เบ็ดกับเอ็นฮะนี่ฮะ แล้วเราก็จะใส่เหยื่อเข้าไปครับผม แล้วก็โยนลงน้ำไปเลยฮะ แค่นี้ฮะ
เอางี้เหรอแค่นี้เหรอ
นี่ฮะ เป็นไง วิธีโบราณโบราณเลยฮะ ง่ายๆฮะ แบบนี้ครับ ใส่เหยื่อโยนลงไปรอปลากิน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะ
โหขวดเพียบเลยนะ
อือฮึ มามาเดี๋ยวใส่เหยื่อกัน
เบ็ดต้องเยอะ จะสู้เบ็ดฝรั่งได้หรือเปล่า
เออเป็นคนไทยไงก็สู้ได้อยู่แล้ว เอามาลองทำ
ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยนี่มันลมหรือมันปลาลากเนี่ยแชมป์
ไหน
อ่ะ ดูเนี่ย
นั่นเหรอ
ลมปลาลากเนี่ย
ล้มเนี่ยนะลมพัดอยู่เลย
ต้องนั่งรอคอยอยู่ริมตลิ่งนะ
ต้องรอต้องรอ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยใช่นะนั่นน่ะนั่นน่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวไอ้ขวดเหลืองใช่ไหม
เออ มันเหมือนปลามันเหมือนปลาลากหรือลมอะเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วลากนี้
ใช่แล้วน่ะ เอาแล้วเอาแล้วครับรุ่นครับ
ไปแล้วไปแล้ว ลมไม่พาไปอย่างนี้ฮะ เอาแล้วผมคิดว่าอยู่นะน่าจะอยู่นะ อ่าผมว่าติดแล้วแหละตอนเนี้ย
ไปหาไม้มาเคลียร์
ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ย
กินแล้วน่ะกินแล้ว
มามาเดี๋ยวโยกขวดนี้ไปก่อน
เหรอ เห็นลมมันแรง
แป๊บนึงนะ
ขวดขวดนี้
ขวดนี้ไม่ต้องใช่ไหม อ่าผมว่าใช่แล้วครับนะเดี๋ยวไปหาไม้มาเคลียร์ก่อนอ้าว
เดี๋ยวไม้เคลียร์ดิครับ เฮ้ยมันลากเข้าฝั่งแล้วน่ะ
ลากเข้าฝั่งฮะมาทางนี้น่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยนี่นะเฮ้ยจมเลยเฮ้ย คว้ากระโดดมาเลย
ฮะ
กระโดดคว้ามาเลยเดี๋ยวหลุด
ๆต้องอย่างนี้เลยเหรอเวลาเก็บ อ่ะ
ไหน
กำลังคิดอยู่เวลาเก็บคืออะไร
นี่ทุกคน
ปลาดุกปลาดุก
มาดูมาดูมาดู
อุ้ยมันตื้นนะ
นี่ฮะ เออ ปลาดุกครับผมไม้ไม่ต้องใช้แล้วครับดูทรงละ
วิธีเก็บปลา
โดดคว้าเลยแหละครับผมมั่นใจว่ะ เอา
นี่
เอาไป
เบ็ดกระป๋องเราก็ตกได้นะครับ
อ่า
หนึ่งแต้มนะครับ
ปลาดุกได้ หนึ่งแต้ม
แล้วเอาไม้ไปทำไมอ่ะ
ฮะ
เอาไม้ไปทำไม
มันไม่ถึงอ่ะ
<laughs> จะกระโดด
เบ็ดกระป๋องครับ
นะ
รองเท้ายังหายหมดเลยเดี๋ยว
เบ็ดกระป๋อง
เดี๋ยวลงมาหารองเท้าก่อน
เบ็ดขวดเบ็ดขวดนู่นไง
นู่นลอยไปนู่นแล้ว
แล้วก็
ค่อยๆลงนะ
ปลาทรินรอยอยู่
เออ
ตานู้นติดมันน่ะ
อะ
ตานู้นน่ะ
ตาไหนอ่ะ
นู้นน่ะตาขวดเหลืองน่ะ เห็นเปล่า
มันกิ้งไหมอ่ะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
จับปลาอย่างนี้เลย
น่ะ
เฮ้ย
โอ้ยติด อ้าวหาย
เฮ้ย หลุดเหรอ
หลุด
หลุด
มันมีใช่ป่ะ เมื่อกี้มีเหรอ
ฮะ มีมีมีเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
เป็นหางแดงเลย
อะไรอะ
หางข้างๆอยู่
อ่ะแล้ว
เท้าหาย
โยนขึ้นมาก่อนอันนึง ใส่หัวพ่ออ่ะเออ เอาเอาจริง เอา โอ้ยเกือบโดนอ่ะแชมป์โห
เสียดาย
โดนเออเสียดาย เฮ้ยอันนี้มันดุบๆป่ะอ่ะ
อันไหน
สีสีฟ้าเนี่ยไอ้มันดุบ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 อ่ะ
ไหนเออเดี๋ยวเพิ่งขึ้นมาเลยไล่อยู่ดิ
เอออ๋ออ๋ออ๋อท่าไหนท่าไหนเอากะดีๆกะดีๆโดดยังไงเมื่อกี้เอาท่าเดิม
นี่นะ
อ๋อประมาณนี้อ่ะตรงนั้นเหรอมั้ง
มันก็ต้องอยู่แถวนี้ดิมันไปไหนของมันน่ะ
กดลงไปลึกก็ดิ
เออ
ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าที่เหลือเนี่ยจะได้ปลาอะไรนะ
ขึ้นมาก่อนเถอะครับปลามันจะไม่ได้ครับ
<laughs>
ขึ้นมาฝั่งครับ
เนี่ยเดี๋ยวปลากินน่าจะได้ว่ายไปเลยนี่ไง
อ๋ออยู่ริม
เฮ้ยนู่นนู่น
ริมฮะ เอาจริง ตัวนี้เหรอ ฮะ
ใช่ใช่ใช่นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
เฮ้ย เอาไม่ได้พูดเฮ้ยเฮ้ยมัน คือลากคือได้แล้วเหรอ ลองดูดิ ใช่เปล่า
ว้าว
ใช่เหรอ ให้มันลากให้สุดกันได้เปล่าไหนพี่แชมป์ พ่อบอกเมื่อกี้เห็นกระโดดอยู่ หลุดไปแล้วเหรอ
หลุดไปแล้ว
เอา
มันยังไม่เต็มปากอ่ะหลุดเลยเหรอเฮ้ย
อ๋อ นู่น
นี่
เนี่ยน่ะ
ขวดเหลืองขวดเหลือง
เนี่ยลองดูเนี่ยมันลมหรือปลาเนี่ยลองดูนะเฮ้ย
เออ
นั่นน่ะขวดเหลือง
แล้วมันจะดูยังไงว่ามัน
มอง
มันวึบไปวึบมาขวดรูดไปนู่นแล้ว
กินเบ็ดเต็มแล้วอะ
ค่อยๆดูอ่ะคือมันจะทิ่มอ่ะมันบุ๊บลงไปอ่ะ
อืม
มันขึ้นน้ำแบบปุ๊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 บเนาะ
บุ๊บลงไปนั่นแหละมันน่าจะอยู่ถ้ายังตอดตอดไม่น่าจะอยู่
อ่า
อย่างเมื่อกี้หลุด
อืม เราเหลืออยู่หลายขวดอยู่นะ
เหยื่อหมดยังเนี่ย
แล้ว
สี่ขวดแล้วนู้นอีกขวด
ฝ่านู้นไปไกลเขาผาฟ้า
แข่งพายเรือเก็บปลาเหรอ
เฮ้ยสีเหลืองแน่นอนเนี่ย
ฮะ
สีเหลือง น่ะ
เฮ้ยหมุนอีกแล้วเฮ้ยมันมันมันวนกลับอ่ะ
สีเหลือง มันผิดปกติ
ยังตอดอยู่เปล่าสี่ขวดตรงเนี้ยที่เห็นลากไปลากมาอยู่เฮ้ยขวดนู้นขวดนู้นขวดนู้น
อุ้ย ฮะ
ขวดนู้น
นี่เมื่อกี้เห็นสีเหลืองหมุนนี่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 
ขวดนี้เหรอโอ้ยนู่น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 
ลากเลย
พ่อพ่อพ่อติดแล้วติดแล้ว
ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมุนติ้วเลย
เหมือนติดแล้วเลยเนี่ย
ปลาเหลือง มาแล้วโจรสลัด
<laughs> นั่นนั่นฝาฝาเหลืองอะฝาเหลืองปลา เฮ้ยปลาปลาดูลากเฮ้ยมีมี ปลาอะไรเมื่อกี้ไม่ใช่ปลานิลละ เฮ้ย หลุดละ ฮะ
ไหนอะ
อุ้ยท่อนเอาขาด
อุ้ย
ปักเลยเมื่อกี้ ปักเลยทุกคนเอ็นขาดเลย
ใหญ่ด้วย
อะไรยังไม่เห็นเลยเลย
ปลาช่อนเมื่อกี้กล้องไม่เห็นเหรอ
กล้องยังไม่เห็นไง
เอ็นขาดเลยทุกคนมามาเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะทำการไล่เก็บขวดนะเนี่ยก็ถือว่าวิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีการตกปลาที่ได้ปลาอีกวิธีหนึ่งเลยนะเป็นวิธีโบราณไทยแท้ผมสุดยอดเลยฮะก็เมื่อกี้นี้นะที่เราลงไปประมาณหกขวดนะฮะก็ติดประมาณสามขวดนะกินสามขวดนะแต่หลุดไปสองนะครับแต่ก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งนะใครอยากจะเอาวิธีนี้ไปตกปลานะครับผมก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะก็ไปลองกันได้นะทุกคนนะได้ปลาแน่นอนนะฮะ นี่ไปได้ปลาแน่นอนนะถ้าเกิดมีปลา